นั่งดีๆด้วยค่ะ นั่งดีๆก่อนเร็ว จะพาไปไหน จะพาไปไหนคะ จะไปเที่ยวที่ไหนคะ งั้นต้องขึ้นดีๆ ต้องดูคุณพ่อกินเสร็จยัง เดี๋ยวชวนคุณพ่อไปตลาด
คุณแม่นั่งอีกฝั่งนึง
คุณแม่ คุณแม่นั่งไม่ได้ คุณแม่ตัว ตัวอ้วนๆ
เล่นได้อยู่นะ ในวันนี้เล่นได้
แล้วนี่จะพาไปไหนคะ
จะไป จะไป อ่ำจะไปหาเจ้าชาย
จะไปหาเจ้าชาย เจ้าชายอยู่ไหนล่ะ
อยู่ที่จังหวัดชลบุรี
อะไรนะคะ
อยู่ที่จังหวัดชลบุรี
ชลบุรี หุยเจ้าชายอยู่ชลบุรีเลย
ชลบุรี
สิงห์บุรี โอ้โห ถึง ไปถึงสิงห์บุรีเลย
เดี๋ยวเราจะไป เจ้า
อืม นี่อ่างล้างมือ อ้าว ลง ดีๆนะ จับกระโปรงดีๆลูก
ข้างบน
น้องณิชามากินเตี๋ยวนะคะ กินเตี๋ยวชมทุ่ง บรรยากาศดีมากเลย แล้วก็ตรงนี้สวยมากเลยด้วย วันนี้คนเยอะมาก เพราะว่า เพราะว่าเทศกาลวันหยุด
แม่ค่ะ ลูกก็
เชีย เชีย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
คุณแม่คะ
ค่ะ
คุณแม่ทำเหมือนเป็นเจ้าชายมาหาหนูมา
โอ้ ให้เป็นคุณแม่เป็นเจ้าชายเหรอ?
มาเคาะประตูสีม่วงนะคะ
เดี๋ยวตามหาน้องกัน
เจ้าชายจะมาเนี่ยรอตั้งนานแล้วเข้าไปในบ้าน
จ๊ะเอ๋
มาเคาะประตูสีม่วงสิคะ
ทางนี้แหละ อา โอเค <chuckles> หนูไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่าตัวนี้มันน่าจะหักแล้ว
ไม่ได้
เนี่ย อันนี้มันหักออกแล้ว หลุดออกแล้ว หนูไม่ต้องใส่ก็ได้ลูก
วงกลมเหรอ
ใช่ค่ะ มันหักออกหมดแล้ว
โอ้ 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 my gosh คุณแม่ทำไมสไลเดอร์นี้ลื่นจัง
อา บ๊ายบายก่อน หันมาบ๊ายบายคลิปนี้ก่อนค่ะ
คุณแม่คะ ทำไมสไลเดอร์นี้ลื่นจัง
ก็เด็กเล่นเยอะ เพื่อน ๆ เล่นเยอะ